เราจะตั้งเหมือน volume แต่สิ่งที่ได้จาก mode นี้ก็คือได้ลมเข้าปอดเต็มที่เร็วกว่า volume ทั่วไป ได้การแลกเปลี่ยนแก๊สที่ดีกว่า volume ได้ airway pressure โดยรวมต่ำกว่า volume นะก็เป็น mode ที่นิยมใช้ใน ไอ ซี ยู สมัยใหม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อปอดคนไข้มี compliance ไม่ดีนะก็ให้มาใช้ mode นี้ซะก็จะเป็นข้อดีนะครับ ตอนนี้สมมุติพอเราใส่เป็น dual mode เราจะปล่อยเขาปรับ pressure เป็นอิสระเต็มร้อยได้ไหมครับ ก็ไม่ได้ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่ปอดคนไข้ไม่ดี เขาก็จะปรับ pressure ขึ้นไปเรื่อยๆ ถูกไหมเพื่อซื้อ volume คืนมา ถึงเวลาอาจจะสูงจนปอดแตก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตั้ง pressure limit เหมือนเดิม ตั้งไว้ สี่สิบห้า อย่าเกินนะ พอก็ชน สี่สิบห้า เขาก็ร้องให้เรามาดูพร้อมกับหยุดจ่าย flow ก็แปลว่าพอชนแล้วเนี่ย volume ได้ไหม ไม่ได้เขาก็เรียกเรามาดูละว่ามันถึงพิกัดที่เขาทำงานไม่ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อเราใช้เป็น พี ซี วี pressure เราไม่อยากให้ขึ้นต่อ volume ก็ไม่พอ ทำยังไงจะได้ volume เพิ่มขึ้น คำตอบก็คือเมื่อเพิ่มข้างบนไม่ได้ เราก็เพิ่มข้างๆ ถูกไหมครับ เพราะรูปสี่เหลี่ยมไม่เพิ่มยอดก็เพิ่มความยาวได้เพราะใน พี ซี วี เมื่อไหร่ที่ที่compliance ปอดไม่ดี ไปถึง pressure ตรงนี้เราไม่ยอมให้ไปต่อ แล้ว volume ไม่พอ เราซื้อ volume ได้โดยการเพิ่ม inspiratory time เป็นแทนที่เราจะ fix ไอ อี เป็นหนึ่งต่อสอง เป็น routine ปอดไม่ดีเราก็จะเริ่มยืด ไอ อี เพิ่มขึ้นมา ไอ อี อาจจะเป็นหนึ่งต่อหนึ่ง เพราะเรารู้ว่าใน พี ซี วี inspire time ที่ยาวมีการเพิ่ม volume เข้ามาในปอด ซื้อ volume ด้วยเวลาได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะซื้อด้วย I in inspire time ที่ยาวขึ้น และถ้าจำเป็นในปอดที่แย่ๆ เช่น เอ อาร์ ดี เอส อาจจะต้องซื้อด้วยเวลาเกือบทั้งหมดเป็นช่วงหายใจเข้า แล้วก็ปล่อยให้หายใจออกแป๊บเดียว แล้วก็อัดเข้าไปใหม่ คือเอาเวลาทั้งหมดมาซื้อด้วยเวลาหายใจเข้า เพราะฉะนั้นลักษณะนี้ก็คือเวลาหายใจเข้ายาวกว่าเวลาหายใจออก ปกติเวลาหายใจปกติเข้ามันสั้นหรือยาวกว่าออกนะ สั้นกว่า เพราะปกติเราคุ้นกับคำว่าหนึ่งต่อสอง เพราะฉะนั้นจำเป็นเราก็ตั้งเป็นหนึ่งต่อหนึ่ง และถ้าจำเป็นยิ่งยวดในปอดที่ไม่ดีเราจะตั้งเป็นสองต่อหนึ่ง เมื่อไหร่ถึง mode นั้นก็เรียกว่าเป็น inverse ratio นะถ้าจำเป็นก็ต้องซื้อ และใน inverse ratio ขึ้นกับชนิดเครื่องช่วยหายใจ ถ้าเครื่องช่วยหายใจเป็นรุ่นเก่า เช่นเป็น Bennett เจ็ดพันสองร้อย ซึ่งยังเป็นเครื่องรุ่นเก่าที่ยังไม่สามารถปล่อยคนไข้หายใจอิสระกับเครื่องได้ตลอดเวลา เมื่อเราทำ inverse ratio อาจจะต้องน็อกคนไข้นะให้ sedate ให้ relaxant เพราะเวลาใส่ที่ inverse ratio คนไข้จะอึดอัดแน่นและจะตั้งเครื่องได้นะครับ แต่ถ้าเรามี ventilator สมัยใหม่ ไอชนิดที่หน้าจอเป็นคอมพิวเตอร์ทั้งหมดที่เราเห็น ไอ ซี ยู เจ็ดพันสองร้อย นึกออกใช่ไหมครับ เจ็ดพันสองร้อย มันเป็นปุ่ม เรามีตัวเลขบอกค่าเฉยๆไม่มีจอคอมพิวเตอร์ไม่มีจอ display ค่าพวกนั้นเนี่ยเป็นค่าที่มันไม่ flexible แต่เมื่อไหร่เราใช้ ventilator ที่มีจอเป็น display ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นคอมพิวเตอร์สมัยใหม่ที่มี mode นี้เข้ามาเกี่ยวข้อง mode นี้ก็คือ mode ที่อนุญาตให้คนไข้มีการหายใจด้วยตัวเองทุกเวลาไม่ว่าตอนที่คนไข้ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ว่าช่วงที่ ventilator ตีลมเข้าไปในปอดหรือช่วงที่ ventilator ปล่อยลมออกจากปอดคนไข้ก็จะให้คนไข้มี spontaneous ได้ทั้งหมดโดยไม่ต้านเครื่องนึกภาพนะครับอย่างปัจจุบันถ้า ventilator สมัยเก่า เวลาเครื่องตีเข้าไปในปอดคนไข้แล้วคนไข้เริ่มหายใจคนไข้ก็จะเริ่มต้านเครื่องเหมือนกับอึกอักอึกอักอึกอักงั้นใน ventilator สมัยใหม่ถ้าเราใช้ mode พวกนี้ช่วงที่ลมตีเข้าคนไข้เราอยู่ในปอดคนไข้คนไข้หายใจเครื่องก็ปล่อยหายใจคนไข้ไม่ต้านพอเครื่องปล่อยลมออกคนไข้ก็หายใจเครื่องตีลมเข้าคนไข้ก็หายใจนะเครื่องก็จะเป็นลักษณะนี้ในที่ผมพูดแล้วก็คือ หลักการก็คือให้คนไข้มี spontaneous breathing อยู่บน ventilator ตลอดเวลาเพราะถ้าเขามี spontaneous spontaneous breathing diaphragm เขายังทำงานและ diaphragm ทำงานก็ทำให้ปอดส่วนล่างมันขยายดีมันลดชั้นมันทำให้ alveoli recruit เร็วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็น ventilator แบบนี้เราเราทำ inverse ratio เราไม่ต้องน็อก inverse ratio ใน ventilator สมัยใหม่เขาเรียกว่า เอ พี อาร์ วี คือเรื่องเดียวกัน เอ พี อาร์ วี คือ Airway Pressure Release Ventilation ก็แปลว่า เครื่องพวกนี้จะอัดลมเข้าในปอดเต็มเวลาแล้วก็ปล่อยให้ลมออกจากปอดเท่าที่ออกหมดแล้วก็อัดเข้าไปใหม่ mode นี้จำเป็นในกรณีเป็น เอ อาร์ ดี เอส ที่ ที่ปอดมันรับ pressure ไม่ได้รัดรูปไม่ได้เนี่ยเราจะต้องใช้เวลาในการซื้อแล้วถ้าใช้ mode นี้ในคนไข้กลุ่มนี้ก็ไม่ต้องน็อกคนไข้คนไข้ก็ยังอยู่กับเครื่องได้สบายๆเอาละครับอีก mode หนึ่งที่จะบอกพวกเราก็คือ pressure support คงจะเคยได้ยินใน ventilator ที่เราใช้อยู่ pressure support เอาไว้ทำอะไร แต่กี้เราบอกเวลา wean เวลาที่เรา wean จาก จาก เอส ไอ เอ็ม วี ออกมาเป็นอะไรครับ ซี แพป ซี แพป ใครออกแรง คนไข้ถูกไหมครับต้องออกแรงด้วยตัวเองทั้งหมดแล้วเครื่องช่วย support ซี แพป ในคนไข้ที่ไม่แข็งแรง ที่เขาออกมาเป็น ซี แพป ด้วยตัวเองแล้วยังเหนื่อยนะแต่เราก็ยังไม่อยากใส่เครื่องมากเขาก็มีวิธีช่วยขณะที่เขาหายใจเองโดยแทนที่เวลาหายใจ ซี แพป แทนที่จะใช้แรงตัวเองทั้งหมดพอเขาหายใจเข้าเครื่องก็จ่ายลมนะเข้ามาเสริมเขาหน่อยนึงเอาแรงเครื่องมาช่วยแรงเขาสักครึ่งหนึ่งก็ทำให้เวลาหายใจด้วยตัวเองใช้แรงน้อยลงดีไหมครับ ดีก็ทำให้เวลามี spontaneous breathing ใน ซี แพป เนี่ยคนไข้ไม่เหนื่อยมาก หลักการทำงานของ pressure support นะเราจะตั้งมีปุ่มให้เราตั้งว่า pressure support เราตั้งเท่าไหร่สมมุติ เราตั้งไว้ สิบเซนติเมตรน้ำแปลว่าอะไรแปลว่าขณะที่อยู่บน ซี แพป ห้า คนไข้หายใจเองพอคนไข้เริ่มหายใจเข้าเครื่องจะจ่าย จ่าย flow เข้าไปในปอดนะจน pressure สูงกว่าค่า ซี แพป อีก สิบ เพราะฉะนั้นเวลาเราตั้ง pressure support สิบ เขาจะบวก สิบ จาก baseline คนไข้ ถ้าคนไข้อยู่ที่ ซี แพป ห้า เมื่อตั้ง pressure support สิบ เขาจะช่วยไปถึง สิบห้า หลักการทำงานเหมือน พี ซี วี ทุกประการ คือเมื่อคนไข้เริ่มมี spontaneous หายใจเข้า แล้วเราตั้งไว้ พี ซี วี สิบ เครื่องจะจ่าย flow สูงสุดเท่าที่เรากำหนด จนลงเข้าไปชน สิบห้า พอชน สิบห้า เครื่องหยุดจ่าย flow ไหม เครื่องไม่หยุดจ่าย flow น้อยๆเท่าที่จะ maintain สิบห้า เป็นคนไข้ก็ดูดนิดนึงเครื่องก็ส่งเข้าไป ตอนนี้ใน พี ซี วี ตะกี้เราพูดไปเครื่องจ่ายแล้วเครื่องจะหยุดจ่าย flow เมื่อไหร่ เมื่อครบ inspire time เพราะเราเป็นตัวกำหนด inspire time ถูกไหมครับ แต่ใน pressure support เครื่องจ่ายแบบเดิมแต่จะหยุดจ่ายเมื่อไหร่ เนื่องจาก mode นี้คนไข้หายใจเอง เครื่องก็จะหยุดจ่ายเมื่อคนไข้รู้สึกว่าหายใจพอแล้ว เอ๊ะครับ เครื่องรู้ได้ยังไงว่าคนไข้หายใจพอ วิธีจะรู้ว่าคนไข้หายใจพอไหม เครื่องก็วัด flow ที่คนไข้หายใจ นึกออกไหมครับ เวลาที่คนไข้ต้องการหายใจเยอะ ก็มีการดูด flow เยอะ เพราะฉะนั้น flow ที่เข้าปอดมันจะเยอะ พอช่วงท้ายๆการหายใจที่เราหายใจพอ flow ที่เข้าปอดก็จะลดลง เพราะฉะนั้นเครื่องก็จะ detect ว่าเมื่อไหร่ flow ที่คนไข้ดึงเข้าไปในปอดเนี่ยนะ เหลือ ยี่สิบ หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ peak flow แปลว่าคนไข้พอใจ เครื่องก็หยุดจ่าย flow ก็แปลว่าใน mode นี้การหยุดจ่ายจะหยุดจ่ายโดยการ detect flow ที่ผู้ป่วย take จากเครื่อง เพราะฉะนั้นการหยุดจ่ายโดยการ detect flow mode ventilator นี้ก็เป็น mode ที่สี่ ชนิดที่สี่ ที่เรียกว่า flow cycle แต่ที่เรามี pressure cycle volume cycle time cycle และ ventilator ใน mode pressure support ก็จัดเป็น flow cycle นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะตั้งตั้งเป็น ซี แพป หายใจเอง แล้วจะให้คนไข้ไม่เหนื่อยนะ ก็ใส่ support สักสิบ ออกมันจะ wean ง่ายกว่ากันเยอะ แล้วพอ wean มาเป็น support สิบ บน ซี แพป สักพักคนไข้พอแข็งแรง แล้วก็ลด pressure support จาก สิบ เหลือ ห้า พอจาก ห้า เขาแข็งแรง แล้วก็ลด pressure support จาก ห้า เป็น ศูนย์ พอเป็น ศูนย์ เขาก็กลายเป็น ซี แพป ธรรมดา นึกออกไหมครับ งั้น pressure support เป็นตัวช่วย ซี แพป เวลา spontaneous ให้ไม่เหนื่อยมาก เอาละครับ ตอนนี้เมื่อเรา wean ถึงช่วงใช้ spontaneous ซี แพป นะ with support กลางคืนแล้วเนี่ย สิ่งที่เรากลัวคือดึกๆ คนไข้อาจจะหายใจน้อย แล้วไม่มีคนเฝ้าระวังนะ เช่นเหมือนกับในใน assist เกิดได้ยาระงับปวดทำอะไรที่มันเกินขนาดแล้วคนไข้หายใจน้อยอาจจะอันตราย เพราะฉะนั้นในเวลา wean ก็จะมีตัวช่วยอยู่ สองสาม ตัวที่จะไม่ให้คนไข้หายใจน้อยในช่วงที่ wean ventilator ที่เราใช้อยู่จะมีอยู่ สอง ตัวใหญ่ๆนะครับ ตัวที่หนึ่งจะมีฟังก์ชัน เอ็ม เอ็ม วี ใน ventilator เอ็ม เอ็ม วี ก็คือเขาจะการันตี minute volume ว่าขณะ wean ในช่วงกลางคืนเนี่ยสมมุติเราบอกว่าอย่างต่ำคนไข้เราต้องได้ minute volume สามจุดห้า ลิตร เราก็กำหนดเข้าไปอ่า สามจุดห้า ลิตร เพราะฉะนั้นเครื่องก็จะคอยวัด minute volume ก็คือวัด tidal volume แต่ละครั้งที่คนไข้หายใจ หนึ่ง นาที บวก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  ถ้าตราบที่คนไข้หายใจแล้วยังเกิน สามจุดห้า ลิตร เขาก็อยู่นิ่งๆ พอเขา detect ได้ว่าคนไข้ตอนนี้หายใจต่ำกว่า สามจุดห้า เขาก็จ่ายตัวโตๆเสริมเข้าไปเพื่อบวกและให้มันเป็น สามจุดห้า ขั้นต่ำก็เป็นการการันตีว่า minute volume คนไข้ต้องไม่น้อยกว่า สามจุดห้า เหมือน Assist Control ที่เราพูดไป แต่ mode นี้ไม่ค่อยนิยมเนื่องจากว่าการจะมีการจะมอนิเตอร์เป็น minute volume มันจะต้องใช้เวลาถูกไหมครับกว่าจะเปลี่ยนแปลงมัน detect ได้ช้า และสองการ detect minute volume เครื่องดูไม่ออกว่าเขา volume น้อย rate ปกติ หรือ volume มาก rate ช้า มันแยกไม่ออกเพราะเขาวัดด้วย minute volume เพราะฉะนั้น ventilator สมัยใหม่ที่เราใช้ใน ไอ ซี ยู นะส่วนใหญ่จะมีตัวช่วย ฮัลโหล เดี๋ยวสักหนึ่งชั่วโมงโทรมานะครับขอสอบ เพราะฉะนั้น mode ที่นิยมในปัจจุบันก็คือ mode Volume Support Volume Support เปรียบเสมือน Dual Mode ใน พี ซี วี แต่เป็น Dual Mode ใน Spontaneous นะครับก็คือ Pressure Support เนี่ยที่เราพูดได้ใช่ไหมครับ Pressure Support เนี่ยเราตั้งเหมือน พี ซี วี ถูกไหมแต่ว่าเขาจะหยุดจ่าย flow เมื่อคนไข้พอใจ เพราะฉะนั้นเมื่อเราใส่ Pressure Support และในเครื่องสมัยใหม่ที่การันตี volume ได้ เราสามารถกำหนดว่าเวลาที่เราให้คนไข้ใช้ Pressure Support เนี่ย tidal volume ต้องไม่น้อยกว่าจุดจุดจุด ซี ซี เช่นเราตั้งว่าอ่า tidal volume อย่างต่ำอย่าต่ำกว่า สามร้อย นะครับ เครื่องก็จะจ่าย pressure support ที่เราตั้งเนี่ยแล้วก็วัด volume ทุกตัว พอตัวไหน volume มันน้อยกว่า สามร้อย เครื่องก็จะเพิ่ม pressure support สูงขึ้นไปเพื่อให้ pressure support มันเพิ่มและ volume มันกลับมาเป็น สามร้อย พอคนไข้มีแรงหายใจเยอะนะ support ตัวนี้ volume มันเกิน สามร้อย เครื่องก็ลด support ลงเนี่ยเครื่องก็จะสามารถปรับขึ้นปรับลงในการ support โดยให้การันตี tidal volume ได้ ดังนั้นใน mode นี้นะชื่อเดิมเรียกว่า volume assured pressure support ก็คือ pressure support ที่การันตี volume อันนี้เป็นศัพท์ generic ในแต่ละยี่ห้อก็มีชื่อเรียกต่างๆไป ดังนั้นถ้าเราใช้ mode นี้ในการ wean ในใน ซี แพป with support ก็กรุณาใส่ตัวนี้ไปด้วยแล้วจะปลอดภัยดี เอาละสุดท้ายนะครับ ventilator สมัยใหม่ก็จะมี mode ช่วยหายใจที่พวกเราอาจจะไม่คุ้นเคยที่เรียกว่า BiPAP BiPAP ก็คือ ventilator ที่เอาข้อดีของ พี ซี วี บวกข้อดีของ spontaneous breathing ใน ซี แพป มาเป็น ventilator ที่ผมพูดไปหน่อยแล้วก็คือ ventilator ที่คนไข้สามารถหายใจได้อย่างอิสระทั้งบน pressure บนและ pressure ล่าง ซึ่ง ventilator ธรรมดายุคก่อนทำไม่ได้ เพราะว่า Ventilator ธรรมดาหายใจบน pressure ล่างได้ก็คือ ก็คืออะไร SIMV CPAP ใช่ไหมครับนึกออกนะ SIMV CPAP คือเวลาเครื่องตีเครื่องก็ตีเวลาเครื่องไม่ตีคนไข้ก็หายใจเองแต่ใน mode BiPAP เวลาเครื่องตีและ pressure อยู่ข้างบนคนไข้ยังหายใจได้สบายใจเฉิบอยู่ข้างบนโดยไม่ต้านไม่เหนื่อยนะใน ventilator mode นี้ก็เป็นข้อดีในทางที่ทำให้ไดอะแฟรมเนี่ยทำงานได้ตลอดเวลาและไม่คลายเครื่อง จะเป็น mode ที่ ventilator ในฝั่งยุโรปโดยเฉพาะเยอรมันและสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยมีใช้ก่อน ventilator ที่มาจากอเมริกา ยี่สิบ ปี mode นี้ใช้ในเยอรมันตั้งแต่ผม train resident แล้วเยอรมันชอบมากเพราะ wean คนไข้เร็วคนไข้ต่างๆ response ดีแต่ เอ เอฟ ดี เอ ค่อนข้างจะ conservative เอ เอฟ ดี เอ ไม่ approve mode นี้ เมื่อไม่ approve ventilator ที่ทำทางอเมริกาก็ไม่มี mode นี้นะจน ยี่สิบ ปีต่อมา เอ เอฟ ดี เอ ถึง approve เพราะฉะนั้นหลังจากนั้น ventilator ฝั่งอเมริกาก็จะมี mode นี้เข้ามาทุกตัว และ ventilator ที่เราซื้อเข้า ไอ ซี ยู ในปัจจุบันบอกได้เลยเกือบทุกตัวมี mode นี้อยู่ แต่เรียกชื่อต่างๆกันไปนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจก็ไปลองใช้ mode นี้ดู มันก็จะทำให้คนไข้เนี่ยหายใจสบายขึ้น แล้วก็ดีขึ้น ดังนั้นเวลาใช้ ventilator เขาก็จะเปรียบว่าแม้ถ้าจะ ventilator ที่มีภูมิหลังดีนะมีมีความน่าเชื่อถือก็มักจะนิยมไปเล่น ventilator กลุ่มยุโรปก็คือเยอรมัน สวิส สวีเดนนะ ventilator ฝั่งอเมริกาก็จะเป็น ventilator ที่เกรดรองกว่าเวลาใช้นะครับ เอาละฟังมาเยอะแยะ ตอนนี้เราจะมาฟังให้ง่าย เอาคนไข้ตัวอย่างเป็นที่ตั้งนะว่าคนไข้เราเจอปัญหายังไง แล้วเราจะใช้ mode ยังไง ถ้าเราเข้าใจเราก็จะไม่สับสนกับที่พูดมา เอาคนไข้ที่ง่ายที่สุดที่เราพูดไปแล้ว คนไข้หลังผ่าตัดธรรมดานะ คนไข้หลังผ่าตัดมีปัญหาแค่เขาหายใจไม่พอ เพราะว่าเจ็บแผลแล้วร่างกายยังอ่อนแอ ปอดไม่มีปัญหาเท่าไหร่ ventilator ที่เราจะใช้เขาได้มีอะไรครับ ง่ายๆก็คือ Bird ยังใช้ได้ แต่ถ้ามีดีกว่านั้นก็ไม่ว่ากัน mode ใช้อะไรบ้าง ถ้าคนไข้ไม่หายใจก็เป็น ซี เอ็ม วี wean ได้ก็เป็น Assist Control อยู่ที่วอร์ดดีก็ถอดมาเป็น T-piece T-piece ดีก็ extubate มาเป็น Oxygen Mask แล้วก็ wean ออกไป room air อันนี้ก็เป็นเคสที่ง่ายที่สุด เราก็ทำคุ้นเคยอยู่แล้ว mode Bird เคสต่อไป คนไข้ตะกี้พอไปอยู่บนบอร์ด ดึกๆ ไข้ขึ้น lung มีเคล็ดนะ airway pressure สูง sat เริ่มต่ำ ออกซิเจนเริ่มต่ำนะเริ่มมี hypoxemia ก็แปลว่าคนไข้จากปอดที่ไม่มีปัญหามากมาย มีแค่หายใจไม่พอ ตอนนี้ปอดมีปัญหาไหมครับ มี shunting ในปอดเกิดขึ้นแล้ว พอ on bird แล้ว sat ไม่ดี ออกซิเจนต่ำ เมื่อเกิดปัญหา shunting เรานึกภาพ เกิด atelectasis ในปอด ตัวช่วยที่จะไปเปิดกรณีนี้เมื่ออยู่ในบอร์ดอยู่ใน bird แล้วคือ PEEP เท่านั้นนะเมื่อนึกถึง PEEP เบิร์กทำ PEEP ไม่ได้ก็อย่าใช้ Berg ก็ไปหาเครื่อง volume มา ไอ ดี ถ้ามีเตียง ไอ ซี ยู ก็ลง ไอ ซี ยู ใช้เครื่อง volume ถ้า ไอ ซี ยู ไม่มีเตียงก็ต้องดิ้นรนหาเครื่อง volume มาใช้ที่วอร์ดให้ได้ เพราะต้อง on PEEP ถ้าไม่ on PEEP คนไข้ไม่รอด เอาละพอเราได้เครื่อง PEEP มา เอฟ ไอ โอ ทู จะตั้งเท่าไหร่ครับ คนไข้ sat ไม่ดี อ่าไม่ต้องขี้เหนียว ให้ไปเลย เอฟ ไอ โอ ทู หนึ่งหรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็เริ่ม set PEEP เข้าไป PEEP เราเซตได้ตั้งแต่ ห้าถึงสิบห้า อย่างต่ำก็ ห้า สูงสุดก็ไม่เกิน สิบห้า เรา set PEEP สูงดีหรือต่ำดี ต่ำมันจะไม่ได้ผล แต่มันปลอดภัย สูงมันได้ผลแต่มันอาจจะ trauma เพราะฉะนั้นวิธีเซตก็เซตจากต่ำไปหาสูงอยู่แล้ว นึกไม่ออกก็ตั้ง ห้า ไว้ก่อน รู้ได้ไงว่า PEEP ตรงนั้นมันแก้ปัญหา shunt ได้ เราประเมินที่ไหนครับ กรณีร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ เอ เอ gradient ถูกไหมครับ on PEEP เราก็ตั้งเป้าเราจะดู A gradient A gradient เท่าไหร่ ไม่เกินเท่าไหร่ที่บอกว่า PEEP นั้นแก้ shunt ได้เป็นที่พอใจ gradient ควรจะไม่เกิน ไม่เกินกี่ร้อย อ่าสองถึงสามร้อยถ้ามันเกินสองสามร้อยแปลว่าไม่โอเค ถูกไหมครับ นั่นแปลว่า เอฟ ไอ โอ ทู หนึ่ง A ใหญ่คือเท่าไหร่ หกเจ็ดหก ถ้าเราต้องการ P A gradient ไม่เกิน สองร้อย blood gas ต้องได้เท่าไหร่ สองร้อยลบหกเจ็ดหก เท่าไหร่ครับ สี่เจ็ดหก ถ้า สามร้อย ก็ สามเจ็ดหก ก็แปลว่า blood gas อยู่ somewhere ประมาณ สี่ร้อย คือตัวเลขที่บอกว่าเราแก้ shunt ในปอดได้ ถูกไหมครับ เราก็ตั้ง PEEP ห้า ครึ่งชั่วโมงเจาะ blood gas ทีหนึ่ง ถ้าเจาะแล้ว gradient มันยังเกิน ก็ add ขึ้นไปทีละสองหรือสามนะจากห้าก็เป็นเจ็ดเป็นแปดแล้วก็เป็นสิบ สิบสองหรือสิบสามแล้วก็สิบห้าขึ้นไปทีละ step ทุกครึ่งชั่วโมง แล้วก็เจาะ blood gas ดู จนถึงค่า PEEP ที่ปั๊บนะมันแก้ shunt ได้ปั๊บก็จะเห็นว่า gradient มันก็จะลดลงมาทันทีทันใดที่เราพอใจหรือจะประเมินด้วย พี เอฟ อย่างเดียวก็ได้ก็ดู พี เอฟ มันเป็นไงครับ มันเกิน สองร้อย ขึ้นมา มันอยู่ในเกณฑ์ สามร้อย หรือเกิน สามร้อย ขึ้นมาได้ยิ่งดี ก็แปลว่าเราแก้ได้ เพราะฉะนั้นก็titrate PEEP เข้าไป พอเรา titrate PEEP ได้จุดที่เหมาะสม เอ เอ gradient ถูกใจ โอ้ทุกอย่างดูดีมีราศี เราจะลด เอฟ ไอ โอ ทู ก่อนหรือลด PEEP ก่อน นะก็ต้องลด เอฟ ไอ โอ ทู ถูกไหมครับ เพราะ เอฟ ไอ โอ ทู เป็นเพียงเป็นเพียงตัวซื้อเวลา และให้เยอะๆก็เป็นอันตรายอีก เพราะฉะนั้นถ้าเราตั้ง PEEP ได้ดี เราควรจะสามารถลด เอฟ โอ ทู มาอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ ได้สบายสบาย เพราะอะไร เพราะถ้าเราแก้ PEEP ได้ดีก็แปลว่า PEEP ratio อย่างน้อยๆมันต้องไม่น้อยกว่า สามร้อย ถูกไหมครับ ถ้า PEEP สามร้อย เอฟ โอ ทู จุดสี่ ออกซิเจนใน blood gas ควรได้เท่าไหร่ คูณออกมา สามร้อยคูณจุดสี่ แล้วเท่าไหร่ครับจุดสี่คูณสามร้อย โอ้คูณยาก เลขมันยากเนาะ ใช้แต่เครื่องคิดเลขจนเคยตัวจนสมองส่วนที่ใช้คำนวณมันฝ่อหมดแล้วร้อยยี่สิบร้อยยี่สิบโอเคไหมโอเค sat ร้อยไหม sat ร้อยเพราะ sat ร้อยตั้งแต่ โอ ทู ร้อยนิดๆแล้วเนี่ยได้แค่นี้ก็ถือว่าคนไข้โอเคแล้วก็ควรจะลด เอฟ โอ ทู ลงมาได้เพราะฉะนั้นขั้นตอนในการใส่ ventilator ถ้าคนไข้ไม่หายใจก็เป็น control with PEEP คนไข้เริ่มหายใจก็เป็น passive control with PEEP ถูกไหมครับพอเริ่มทุกอย่างดูดีเข้าที่แล้วก็ wean ออกมาเป็น เอส ไอ เอ็ม วี ซี แพป ถ้าอยากจะให้ ซี แพป ง่ายก็ใส่ pressure support เสริมไปกับ ซี แพป อีกสิบก็จะง่าย พอ เอส เอ็ม วี บวก ซี แพป และ support คนไข้ดีก็เอา เอส เอ็ม วี ออกเพราะเราถอยเหลือหกครั้งแล้วดูดีก็ off เอส เอ็ม วี ก็ออกมาเป็น ซี แพป บวก support พอ ซี แพป บวก support คนไข้แข็งแรงดีก็ลด support จากสิบเหลือ ห้า จากห้าเหลือศูนย์ก็กลายเป็น ซี แพป นะแล้ว ซี แพป ถ้าดีก็ wean มาเป็น T-piece เป็น oxygen mask to air ขั้นตอนก็เป็นไปตามนี้ทุกขั้นตอนในการจะถอยออกมาต้องประเมินด้วย พี เอฟ ratio เสมอเพื่อแน่ใจว่าคนไข้พ้นเกณฑ์ นะที่ปลอดภัยที่ถอยออกมาได้เป็นเกณฑ์ในการ wean ถอยต้องใช้ พี เอฟ ratio ในการประเมินทุกครั้งอย่าใช้ความรู้สึก คนไข้คนตะกี้ พอช่วงที่เราใส่ volume control ในช่วงแรกไปโอปอดมีปัญหา airway pressure สูง ตั้ง volume ยากตัวช่วยคืออะไรครับก็คือ pressure control นะครับแล้วถ้าใน ventilator ที่มี two in one ก็ใส่เป็น dual mode ไปนะก็จะทำให้การันตี volume โดย airway pressure ต่ำลงนะครับ ใส่ pressure control หรือ dual mode แล้วปอดก็ยังแย่สักพักเครื่องก็ตี high pressure alarm แปลว่าปอดมัน ไม่สามารถตีด้วย inspire time เท่าเดิมได้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นในกรณีนั้นตัวช่วยก็คือซื้อด้วย inspire time ที่ยาวออกก็เป็น inverse ratio เพราะฉะนั้นถ้าต้องใช้ inverse ratio ก็ดูว่า ventilator นั้นเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่ถ้าเป็นรุ่นเก่าที่ไม่มี spontaneous ก็เป็น mode ที่เรียกว่า pressure control inverse ratio ventilation พี ซี ไอ อาร์ วี ต้องน็อกผู้ป่วยถ้าเป็น ventilator สมัยใหม่ที่ทำ BiPAP ได้ก็ใช้ mode เอ พี อาร์ วี นะนะ airway pressure release ventilation ก็ทำ inverse ได้โดยไม่ต้องน็อกคนไข้ก็เลือกเอา แล้วพอปอดคนไข้ดีเรียบร้อยนะแข็งแรงดีแล้วก็ถอยจาก inverse ratio มาเป็น พี ซี วี ปกติแล้วก็ถอยออกมาตามขั้นตอน คนไข้ที่เรา wean เริ่ม wean ได้ดีนะอยู่ใน pressure support เราก็อาจจะใช้ตัวช่วยเป็น เอ็ม เอ็ม วี หรือว่า volume control เข้าไปเพื่อการันตี volume ในช่วงกลางคืนช่วงที่ wean และใน ventilator ที่ทำ BiPAP ได้ก็ไปหัดเล่นได้ถ้าเราสนใจจบในหมดทั้งหลายทั้งปวงที่ลึกลับซับซ้อนนะจนถึงสูงสุดที่เราพึงจะทำได้ในโรงพยาบาลเราถ้าจะเล่นจริงๆก็อยู่แค่นี้ไม่มากกว่านี้